แต่ซึ่งหนูไม่รู้เรื่องไง หนูไม่รู้เรื่องนี้ อีกครั้งหนูก็ไม่รู้อีกว่า ว่าใคร แล้วใครมาด่าน้อง หนูไม่ได้รู้จักทุกคนไง หนูคิดไปเองคิดผิดว่าหรือเราจะบกพร่องทางหน้าที่ตอนที่เราไปรับงานนอก หนูก็ไม่รับแล้วเดือนเมษาหนูก็ไม่รับเลย หนูไม่รับเลยหนูบอกพี่สาวหนูว่าเราหยุดรับไปก่อน อะไรอย่างงี้ หยุดรับไปก่อน เพราะว่าหนู เดี๋ยวหนูแบบเออลองทำหน้าที่ให้มาเต็มที่กลับมาทำหน้าที่ให้มาเต็มที่เหมือนเดิมสิ อย่างเงี้ย หนูเดือนเมษาหนูก็ไม่รับงานรับงานแบบแบบไปแบบ ไปไลฟ์ก่อนที่จะมาลิเอ่อลิเกอะค่ะหนูก็ไม่รับ พอหนูปรับปรุง ทุกอย่างมันกลับแย่ลง ทุกอย่างมันกลับแย่ลง ก็ไม่มีใครคุยกับหนูเหมือนเดิม หนูไม่รู้ว่าจริงๆต้นสายปลายเหตุมันคืออะไรกันแน่หนูไม่รู้แต่ว่า เขาก็ให้เหตุผลมาหนูก็รับฟัง แต่พอณวันนั้นที่หนูคุยกับหัวหน้าหนูก็พูดหมดทุกอย่าง ว่าเออ ว่าเออเนี่ย รู้สึกทำไม มันไม่เป็น safe zone เลยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็พูดเพราะว่าหน้าเวที หน้าเวทีหนูก็เล่นลำบากบางทีหนูหันมา เขาก็ไม่อยู่แล้วเขาก็เดินเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มก็ก็หายเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย หนูก็เลยไม่รู้ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหา ยังไง แต่หนูไม่ใช่ว่าหนูไม่บอก ผู้ใหญ่ หนูส่งบอกแชทหนูมี มันเป็นแชทที่หนูส่งบอกนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเลยที่หนูไม่ได้ไปหนูส่งบอก พี่ดุลพี่ดุลคือคนที่อยู่กับป้าแก้ว หนูส่งบอกเขา ยาวเลยไม่ใช่แค่หนูไม่ได้ส่งบอกแค่ว่าหนูไม่สบาย หนูบอกว่า หนูลานะจ๊ะ หนูลานะเพราะว่า เนี่ยค่ะ เนี่ย แชทยาวขนาดเนี้ยหนูไม่ได้พูดแค่เรื่องไม่สบายแน่นอน หนูพูดแค่ว่าหนูพูดว่าหนูป่วยด้วยแล้วก็ไม่ไหวจริงๆหนูอึดอัดใจ แล้วหนูก็บอกถึงปัญหา หนูก็บอกถึงปัญหาทั้งหมด พอพี่บิ๊กส่งมา หนูก็ส่งกลับไปหาพี่บิ๊ก ด้วยเหตุผลเดิมเลย ด้วยเหตุผลเดิมเลยค่ะหนูไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยไม่ได้มีอะไรแอบแฝง
ที่เราต้อง
หนูแค่
จะไอ้นี่
หนูกลับมาคุยกับแม่ แล้วแม่ก็ไม่ได้แบบ แล้วแม่คือเขาไม่ได้ว่าเพิ่งจะรู้ หนูเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมา หนูเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมาหนูก็เริ่มกลับมาแล้วหนูก็พูดกับแม่แล้วว่าแม่หรือว่าเราบกพร่องหรือว่าเรายังไง หนูก็ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแปลง หนูจุดธูปบอกลุงตลอด